กลับมาพบกันอีกครั้งกับ WKP Autos วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากรถยนต์และกระบะ แต่เป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือเรื่องสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศไทย รวมถึงรุ่นที่กำลังถูกพิจารณาเข้าประจำการ หลายปีที่ผ่านมาไทยพยายามรักษาสมดุลในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยต้องการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณที่เหมาะสมด้วย วันนี้เราจะเจาะลึกกว่าประสิทธิภาพของเครื่องบินขับไล่เหล่านี้เป็นอย่างไร เปรียบเทียบกันแล้วรุ่นไหนคุ้มค่า และป้ายราคาของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร เพื่อให้เข้าใจไม่ใช่แค่พลังรบ แต่ยังรวมถึงเศรษฐศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของไทยด้วย เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่ของไทย สิ่งแรกที่หลายคนจะนึกถึงก็คือ Gripen หรือ Saab แจ สามสิบเก้า Gripen จากประเทศสวีเดน ซึ่งถือเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นนี้ได้รับการยกย่องไปทั่วโลกเรื่องความคล่องตัว อิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัย และความคุ้มค่าด้านต้นทุนปัจจุบันไทยมีฝูงบิน Gripen ประจำการอยู่ที่สุราษฎร์ธานี สมรรถนะของ Gripen ถือว่าน่าประทับใจ เพราะทำได้ทั้งภารกิจโจมตีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน ด้วยความเร็วสูงสุดราวแมทสองและพิสัยรบมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร Gripen สามารถปฏิบัติการครอบคลุมพื้นที่กว้างและโจมตีได้แม่นยำ จุดเด่นสำคัญคือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินจากฝั่งอเมริกัน ทำให้ได้รับการมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ค่าใช้จ่ายระยะยาวถูกกว่าคู่แข่งมาก อีกหนึ่งเครื่องบินที่อยู่กับกองทัพอากาศไทยมานานก็คือ F สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาไทยใช้ F สิบหก ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถือเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศมานานหลายสิบปี F สิบหก เป็นเครื่องบินที่ใช้กันมากที่สุดในโลกและผ่านการรบจริงมาแล้ว สมรรถนะยังถือว่าดีเยี่ยมทั้งความเร็วมากกว่าแมทสองความคล่องตัวสูงและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย อย่างไรก็ตามฝูงบิน F สิบหก ของไทยเริ่มเก่าแม้จะมีการอัปเกรดแต่ก็ไม่ทันสมัยเทียบกับเครื่องรุ่นใหม่ๆในภูมิภาคค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อในยุคแรกนั้นค่อนข้างประหยัด แต่ปัจจุบันต้นทุนในการบำรุงรักษาและอัปเกรดยังคงสูง ราคาต่อเครื่องที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ทำให้ใกล้เคียงกับ Gripen แต่มีค่าใช้จ่ายระยะยาวที่มากกว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการพูดถึงกันมากว่าไทยอาจพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากสหรัฐอเมริกาซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ทันสมัยที่สุดในโลก จุดแข็งอยู่ที่เทคโนโลยีล่องหน เซ็นเซอร์ขั้นสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินอัจฉริยะ และศักยภาพการรบที่เหนือกว่าเครื่องบินรุ่นที่ สี่ อย่างชัดเจนสำหรับไทยแล้ว F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับขีดความสามารถและสร้างดุลอำนาจในภูมิภาค สมรรถนะของมันโดดเด่นมากตั้งแต่คุณสมบัติการพรางเรดาร์ บทบาทรบที่ครอบคลุมทั้งการครองอากาศและการโจมตีพื้นดิน รวมไปถึงการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยอื่นในสนามรบอย่างไร้รอยต่อแต่ปัญหาคือราคาราคาต่อเครื่องอยู่ราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานรวมถึงการฝึก การบำรุงรักษาและอะไหล่อาจสูงกว่า สอง เท่าของราคาซื้อซึ่งเป็นภาระใหญ่ต่อกองทัพไทยนอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกา ทำให้มีมิติทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเครื่องบินขับไล่จากจีนโดยเฉพาะ J หนึ่งศูนย์ C ซึ่งเป็นเครื่องขับไล่หลายบทบาทรุ่น สี่จุดห้า ที่ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินสมัยใหม่ และรองรับขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า สมรรถนะถือว่าทัดเทียมกับเครื่องฝั่งตะวันตก ความเร็วสูงสุดแมทสองบรรทุกอาวุธได้ครบครันจุดเด่นคือราคาที่ถูกกว่ามากราคาราว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งประหยัดกว่า Gripen หรือ F สิบหก อย่างชัดเจนข้อกังวลคือเรื่องการบูรณาการระบบเนื่องจากไทยเคยพึ่งพาระบบฝั่งตะวันตก การนำเครื่องจากจีนเข้ามาอาจทำให้เกิดปัญหาด้านโลจิสติกส์ แต่ถ้ามองด้านความคุ้มค่า J หนึ่งศูนย์ C ถือเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณา นอกจากนั้นไทยยังแสดงความสนใจใน J สามสิบเอ็ด หรือ เอฟ ซี สามสิบเอ็ด เครื่องขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ของจีน แม้จะยังอยู่ระหว่างการพัฒนาและยังไม่ถูกส่งออกมากนัก แต่ถือว่าเป็นคู่แข่งของ F สามสิบห้า ในราคาที่ถูกกว่า สมรรถนะรวมถึงคุณสมบัติการพรางเรดาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และบทบาทหลายด้านราคาที่คาดการอยู่ราว เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่ยังมีข้อกังขาเรื่องประสิทธิภาพจริงและความน่าเชื่อถือระยะยาว เมื่อประเมินสมรรถนะเราไม่ควรมองแค่ความเร็วหรือจำนวนอาวุธที่บรรทุกได้ แต่ต้องดูทั้งเรดาร์เซ็นเซอร์ความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความอเนกประสงค์ด้วย Gripen โดดเด่นเรื่องความน่าเชื่อถือและต้นทุนต่ำ F สิบหก แม้จะเก่าแต่ก็ยังแข็งแกร่ง F สามสิบห้า ให้เทคโนโลยีสูงสุดแต่ราคาสูงมาก ส่วน J หนึ่งศูนย์ C และ J สามสิบเอ็ด ให้ความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้แต่มีความเสี่ยงด้านการบูรณาการ ด้านต้นทุนการปฏิบัติการถือว่าสำคัญ Gripen มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำที่สุด ราว สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมงขณะที่ F Sixteen อยู่ราว เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ ส่วน F35 พุ่งสูงถึง สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งแพงกว่าหลายเท่าจีนไม่ได้เปิดเผยชัดเจนแต่คาดว่าต่ำกว่าฝั่งตะวันตกมาก นี่ทำให้การเลือกไม่ใช่แค่เรื่องซื้อได้หรือไม่ แต่ยังรวมถึงการดูแลรักษาในระยะยาว ปัจจัยอีกอย่างคือจำนวนเครื่องที่สามารถจัดหาได้ ด้วยงบประมาณเท่ากันไทยสามารถซื้อ F35 ได้ไม่กี่ลำแต่ถ้าเลือก Gripen หรือ J10C อาจได้จำนวนมากกว่าทำให้มีอัตราการพร้อมรบที่สูงกว่า ตัวอย่างเช่นงบที่ซื้อ F35 ได้ แปด ลำอาจเพียงพอให้ซื้อ Gripen สิบสองถึงสิบสี่ ลำหรือ J10C ได้เกือบ ยี่สิบ ลำนี่คือโจทย์ที่ต้องเลือกระหว่างเทคโนโลยีสูงสุดกับกำลังรบที่มีจำนวนมากพอ สถานการณ์ในภูมิภาคก็มีผลเพราะประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ อินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเร่งปรับปรุงกองทัพอากาศ สิงคโปร์ซื้อ F สามสิบห้า บี อินโดนีเซียสนใจราเฟลและ F สิบห้า อี เอ็กซ์ สิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันให้ไทยต้องปรับตัวเพื่อคงความสมดุลในภูมิภาค นอกจากนี้เรื่องความเข้ากันได้ของอาวุธก็สำคัญ Gripen สามารถใช้ขีปนาวุธเมตอที่เป็นหนึ่งในระบบดีที่สุดในโลก F Sixteen เข้าถึงอาวุธสหรัฐที่หลากหลาย F35 มีการเชื่อมต่อกับอาวุธล้ำสมัยมากมาย ส่วน J10C และ J31 ใช้อาวุธจีนซึ่งอาจราคาถูกกว่า แต่ก็อาจไม่เข้ากับระบบเดิมของไทยทั้งหมด ดังนั้นการตัดสินใจของไทยไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่ยังเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และการเมือง การเลือกฝั่งตะวันตกเช่น F35 หรือ Gripen จะเสริมสัมพันธ์กับสหรัฐและสวีเดน ส่วนการเลือกฝั่งจีนจะสร้างความใกล้ชิดกับจีนมากขึ้น แต่ก็มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นกัน สุดท้ายไทยกำลังอยู่บนทางแยกสำคัญกองทัพอากาศยังพึ่งพา Gripen และ F Sixteen ได้แต่จำเป็นต้องปรับปรุงฝูงบินในอนาคต Gripen ยังคงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า F Sixteen ยังคงมีบทบาทแม้จะเก่า F35 มอบเทคโนโลยีขั้นสูงสุดแต่มีราคาสูง ส่วน J10C และ J31 คือทางเลือกที่ถูกและทันสมัยแต่ก็มีความเสี่ยง การตัดสินใจขั้นสุดท้ายจึงขึ้นอยู่กับการหาสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า และทิศทางการเมืองของประเทศ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศไทย หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดว่าไทยควรเลือกเครื่องบินรุ่นไหน และกดติดตามช่อง WKP Autos เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับยานพาหนะเทคโนโลยีและการทหาร